want reers score the be in to pull ปรากฏการแอตชั่นรูปแบบใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นความท้าทายที่เราไม่อยากให้คุณพลาดและนี่คือ5ที่สุดแห่งความแรงในภาพยนต์ Tracers ลากระโจนเมือง1ฮร่ยให้แรง แค่สุดแรงนำทีมโดยชายหนุ่มที่เคยสร้างปรากฏการณ์ซิกแพคที่ทำให้สาวๆทั่วโลกกรีดลั่นโรงมาแล้วใน The Twilight s a ากอย่างเทเลอร์เลาวเนอร์ที่ครั้งนี้จะกลับมาตอกย้ำความเป็นแอคชั่นสตาร์เต็มตัวด้วยการต่อสู้ดีไซน์ใหม่ปากลัวไฟกับการต่อสู้360องศาซึ่งเขาทุ่มทุนเล่นด้วยตัวเองในแบบไม่กลัวตายนอกจากนี้ยังเสริมทัพอย่างคับข้าง ด้วยนักสแสดงฝีมือแอคชั่นขั้นเทพโดยบางคนมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาปากั้วระดับโลกเลยทีเดียว Come work out with 2. แอคชั่นดีไซน์แรงปากูก้การเคลื่อนไหวสุดท้าทายในองศาแปลงใหม่ไร้ขอบเขตซึ่งต้องอาศัยความกล้ากว่า80%ในการพาร่างกายทยานไปในที่ต่างๆจากดาดฟ้าสู่ดาดฟ้ากำแพงถึงกำแพงด้วยแรงที่ไม่หยุดยัง้ง ความพิเศษของมันทําให้ฮอลลีวูดไม่สามารถมองข้ามไปได้จนต้องนําปากั่วมาพลิกแพลงเป็นปากั่วไฟนับเป็นความแปลกใหม่ครั้งแรกในโลกของภาพยนตร์สามฉากแรงองศาใหม่ฉากที่เราอย่าให้คุณจับตาดู ชนิดที่เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตานั่นก็คือฉากปีนป่ายหนีการไล่ล่าระหว่างตึกที่สูงและหวาดเสียวจนคุณจะนั่งไม่ติดเบาะหรือฉากไฮไลท์ทีใ่ใครต่อใครต่างพูดถึงถึงความสามารถของเทเลอร์เลาเนอร์ที่เล่นฉากนี้ด้วยตัวเองคือการโชว์ลีลาปากููไฟกระโดดข้ามหลังคารถในแบบหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวนอกจากนี้คุณยังจะได้สัมผัสกับโลเคชั่น ของเรื่องอย่างมหานครนิวยอร์กในองศาที่แปลกใหม่ next time try and keep up สี่เดิมพันแรงเด็กหนุ่มที่มีชีวิตขัดสนจนต้องไปติดหนี้มาเฟียยักษ์ใหญ่แห่งนิวยอร์ก เขาต้องหาทางรอดด้วยการก้าวเข้าสู่โลกของปาก,กัวซึ่งโลกใบใหม่ของเขาไม่ได้มีแค่เพียงปาก,กัวเท่านั้นแต่แคมยังต้องเข้าไปพัวพันกับด้านมืดของมหานครนิวยอร์กที่คุณจะต้องถึง 5. ้าผู้สร้างแรงผลงานแรงและผู้อำนวยการสร้างเรื่องนี้ก็คือวิกตฟรี ซึ่งเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเดอะทวายไลท์ซากาภาพยนตร์ซึ่งสร้างชื่อให้เทเลอร์เป็นที่รู้จักและติดโผลหนุ่มในฝันของสาวๆทั่วโลกซึ่งจากผลงานที่ผ่านมารับรองได้ว่าเขายอมรู้ใจวัยรุ่นเป็นอย่างดีว่าจะสร้างเรื่องราวแบบไหนให้โดนใจและไม่ธรรมดาและทั้งหมดนี้คือความแรงที่รอให้คุณมาพิสูจน์กับความกล้าที่ไร้ขีดจำกัด So what you guys do? Do whatever can not get caught. พวกเขาพร้อมปฏิวัติการปล้อนองคสาใหม่ใน t r e a s u r s ลากระจนเมือง29มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์